สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมตลาดต้นไม้อยู่ข้างเมืองจำลองพัทยาค่ะ ก็จะมีศุกร์เสาร์อาทิตย์ เก๋ก็จะมาดูกุหลาบ มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเลย ตรงนี้ถุงละร้อยเดียวค่ะ สีแดงนี่ร้อย ส่วนข้างทางนี้มีหลากหลายสีหลายสายพันธุ์ก็ร้อยห้าสิบค่ะ ก่อนหน้านั้นเก๋ก็เคยปลูกนะคะ แต่ก็ไม่รอดค่ะ ตอนช่วงหลังนี้เก๋เห็นเพื่อนๆลงคลิป ก็เปลี่ยนใจ อยากจะลองอีกสักครั้งหนึ่ง ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆที่ทำคลิปเกี่ยวกับต้นไม้ให้ได้ศึกษาหาความรู้กัน สมัยก่อนก็อย่างว่าล่ะค่ะนานมาแล้ว เก๋ก็ไม่ค่อยได้มีความรู้เกี่ยวกับกุหลาบเท่าไหร่ เห็นแต่ว่าสวยก็เอามาปลูก ก็ไม่ได้ศึกษา ว่าแมลงมีอะไรบ้าง ดินต้องใช้แบบไหน การบำรุงดูแลต้องเป็นยังไง ตอนนี้เก๋ก็พอจะได้รู้บ้างค่ะ ก็อยากจะขอขอบคุณเพื่อนเพื่อนที่ทำคลิปดีๆ มาให้ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับกุหลาบนะคะ เก๋ก็เป็นมือใหม่หัดปลูกจริงๆค่ะ ดอกกุหลาบเขาน่ารัก เขาสวย เก๋ชอบค่ะ บางต้นบางสายพันธุ์ก็มีกลิ่นหอม เก๋ก็ชอบนะคะ เช้าเช้าเก๋ก็จะดูต้นไม้ที่เก๋ปลูกไว้ ทุกเช้าค่ะ พอนึกถึงต้นไม้ดอกไม้เก๋ก็จะสดชื่น นั่งได้เป็นเวลานานๆ อยู่กับต้นไม้ทำให้สมาธิ ทำให้ความคิดเราดีขึ้น จิตใจแล้วก็อ่อนโยนลงนะคะ ต้นไม้ดอกไม้ก็ไม่ได้มีพิษมีภัยไม่วุ่นวายเหมือนคนค่ะ อยู่กับคนเนี่ยวุ่นวาย ถ้าเราเอาใจใส่เขาดีๆ เก๋ว่าเขาต้องออกดอกที่สวยงามให้เรา สุดท้ายนี้เก๋ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาชมช่องน้อยๆของเก๋นะคะ ดีใจที่มีคนติดตามบ้าง ถึงจะไม่มาก ก็ดีใจค่ะ เอาไว้เก๋จะลงคลิปให้ได้ชมกันอีกนะคะ ถ้าไม่เบื่อซะก่อน สวัสดีค่ะ